เอยโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map DemonPiece หรือว่า map Fruit Seas ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่อง TONMAI STUDIO กันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวประดับใหม่ทั้งหมดให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นหาได้จากไหน แล้วมีความสามารถในการบวก stat อะไรให้กับเราบ้าง อ่ะโอเคครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับทุกคนก็คือแว่นตาชิ้นนี้เลย นี่เป็นแว่นตาระดับ epic ไอเทมชิ้นใหม่นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะบวกคริ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเทมชิ้นไหนนะครับทุกคนที่มีคริเนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆนะทุกคน แล้วก็บวก Fighting Style นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น damage นะ แล้วก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ damage ผลปีศาจ สุดท้ายเนี่ยกัน Fighting Style ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ก็คือจะได้รับ damage จาก Fighting Style เนี่ยน้อยลงนั่นเอง อ่ะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นผลปีศาจควบคู่ไปกับ Fighting Style นะทุกคน นี่ครับพอเราใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ใส่แว่นตา แว่นตาอย่างจ๋าปะทุกคน แล้วก็ถอด แล้วก็ใส่ แล้วก็ถอด อ่ะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสามารถหาได้จากไหน สำหรับแว่นตานี้นะครับ ก็สามารถหาได้จากเกาะใหม่ครับทุกคน ซึ่งเป็นเกาะแคคตัส มันจะตั้งอยู่ข้างหลังบริเวณของเกาะภัตตาคารครับทุกคน แล้วก็จะอยู่ระหว่างโคลอสเซียม อ่ะ ทุกคนก็มากันได้นะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาทางซ้ายสุดของเกาะครับ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายกับขวา ถ้าไปฝั่งไหนแล้วไม่เจอเนี่ยให้กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง เผื่อซ้ายกับขวาเรามันไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะโอเค พอเรามาซ้ายสุดนะครับ นี่เราก็จะเจอกับไอ้บอสตัวนี้ครับคน The Bomber เอ้ยไม่ใช่ดิ Bomber เออ The Bomber นะครับ เราก็ตีได้เลย นี่เดี๋ยวผมตีให้ดูครับ ไอ้บอสตัวนี้เนี่ย ตีง่ายมากนะทุกคน โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้ง่ายๆ easy ต่อไปนะครับสำหรับไอเทมชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับ Death Cap สำหรับอันนี้เนี่ยจะบวกอะไรบ้างครับ อันนี้นะครับมันจะ regen เลือดเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกดาบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเดินนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันเหมาะกับอะไร เหมาะกับสายดาบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคน แต่ผมก็อยากแนะนำนะ ใช้หมวกมีฮอกดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีคีด้วย แต่นี้มันไม่มีคีครับทุกคน อืม อ่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ แต่ผมแนะนำครับหมวกมีฮอกดีกว่า โอเค มา เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อารมณ์ประมาณแบบฟาโรห์สำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ สามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากคุกสกายเปียครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุกสกายเปียอะไรวะ คุกอิมเพลดาวทุกคน นี่มันจะตั้งอยู่ระหว่าง ระหว่างไหนอะคือมันไกลมากอะทุกคน สังเกตนะ มองไกลๆแล้วทุกคนจะเห็นไอ้สามแง่งอันเนี้ยครับ เออ ยังไงก็เห็นนะ โอเค สำหรับบอสที่มันจะ drop นะครับ มันก็คือไอ้บอสเฝ้าหน้าคุกตัวนี้เลย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่า damage มันจะแรงไหม แล้วก็เข้าไปซัดกับมันครับ นี่เป็นไงทุกคน อย่างแรงอะ ฟันแป๊บเดียวนะครับ จริง โอเค เรียบร้อยครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ไอเทมชิ้นนี้กันเร็วๆ ซึ่งหมวกมัน drop กี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมเมื่อกี้ผมลืมดู <laughs> อ่ะก็อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่สำคัญครับ อยู่ที่ดวงเนาะ บทมันจะ drop มันก็ drop นะครับ แต่ถ้าบทมันยังไม่ drop มันก็ไม่ drop นะทุกคน เออ ตีไปเถอะจริงๆ อ่ะสำหรับไอเทมชิ้นที่สองก็มีประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมชิ้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นผ้าคลุมของโดฟามิงโก จะบวกคิ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเลือด เจ็ดร้อยห้าสิบ regen เลือดเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage ทุกอย่างเนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าผ้าคลุมของโดฟาเนี่ยก็เป็นระดับ mythic นะทุกคน ซึ่งมันเหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่เล่น พี วี พี ครับทุกคน เล่นทั้งหมัดทั้งดาบทั้งผลทั้งปืนเนี่ยก็คือแบบ damage มันจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลย แล้วก็ค่อนข้างอึด regen เลือดเร็วด้วย แถมยังบวกคีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายล่าค่าหัว และนี่นะครับก็จะเป็นการใส่ผ้าคลุมของโดฟามิงโกครับทุกคน ก็จะเป็นการยกผ้าคลุมขึ้นมาติดที่หลัง แล้วก็ผ้าคลุมของโดฟามิงโกเนี่ยมันเป็น accessory ที่ขยับได้ด้วยครับสำหรับไอเทมชิ้นที่สี่นะครับก็จะเป็นแว่นของโดฟามิงโกนั่นเอง ซึ่งแว่นกับผ้าคลุมเนี่ยก็ drop จากบอสตัวเดียวกันครับ เดี๋ยวพาไปดูทีเดียวเลย แล้วก็แว่นของโดฟามิงโกเนี่ยบวกคิ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน น่าจะบวกคิเยอะที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็บวกผลปีศาจอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น damage บวกความเร็วในการเดินอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับสายผลที่สุดแล้วครับ คือกองของเอเนลเนี่ยมันบวกผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริง แต่มันบวกคิแค่สามทุกคน อันนี้บวกคิ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือผลปีศาจนี่แรงไส้แตกแน่นอนครับ แล้วก็เดินเร็วขึ้นด้วยครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ในการหยิบไอเทมมาใส่นะครับ ก็จะเป็นการหยิบแว่นขึ้นมาสวม ซึ่งผมมันบังครับทุกคน ก็ขอบคุณน้องที่เขาให้ยืม ไอ ดี ด้วยครับ คือดวงดีมาก drop ทั้งผ้าคลุม drop ทั้งแว่นเลย ก็ไม่รู้ว่าตีกันไปกี่ตัวเนาะ สำหรับวิธีในการไปหาโดฟานะครับทุกคน เราเนี่ยก็จะต้องมาที่คุกอิมเพลดาวเหมือนเดิมครับ โดยการตีไอ้บอสที่มันเฝ้าประตูอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ drop กุญแจ แล้วก็ไขไปชั้นต่อไปครับ แล้วก็พอทุกคนไปชั้นที่หนึ่งแล้วใช่ไหม ก็ให้เราเนี่ยไปหาบอสในชั้นที่หนึ่งเพื่อตีให้ drop กุญแจเพื่อไขไปชั้นที่สอง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปถึงชั้นสุดท้ายครับ ก็คือชั้นนี้ อ่ะ ผมก็จะวาร์ปไปที่ชั้นที่สี่เลย แล้วก็ชั้นนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นของโดฟา อ่า สำหรับทางไปเนี่ยก็ไม่งงนะทุกคน ออกซ้ายหรือออกขวาก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะไปจบที่จุดเดียวกัน แต่ผมชอบออกขวา ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ แล้วก็มาทางซ้ายครับ ถ้าทุกคนมาทางซ้ายใช่ไหม ทุกคนก็จะไปโผล่เนี่ยตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมาจบตรงกลางนะครับ ที่มีโดฟาเกิดอยู่ตรงนี้เลย ก็คือถ้าทุกคนเดินมานะครับ มันจะเข้า cutscene ถ้าบอสมันอยู่นะ แต่ถ้าบอสไม่อยู่เราก็เดินมาปกติครับ นี่โดฟามันจะยืนอยู่ตรงนี้ นี่เลยครับ ก็สามารถมาตีได้นะทุกคน drop ทั้งผ้าคลุมแล้วก็แว่นตาเลย แล้วถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะ drop เรือด้วยครับ ซึ่งผมยังไม่เห็นมีใครมีเลยนะ โอกาส ศูนย์จุดห้า ครบแบบโคตรดวงดีอะถ้า drop อะแต่ถ้า drop ก็สามารถส่ง ไอ ดี มาให้ผมรีวิวได้นะครับทุกคน เพื่อเป็นบุญตาสำหรับคนที่เล่นเกมนี้ ซึ่งผมเองเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยจริงๆ แล้วก็สำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลอกคอหรือว่าเป็นผ้าคลุมกันแน่เนาะ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นระดับ unique เป็นระดับเดียวกับหมวกของลูฟี่แล้วก็ดาบไม้เลยครับทุกคน เป็นไอเทมระดับสีแดงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราไปหาจุดเกิดของ เอ็น พี ซี ลับ เอ็น พี ซี ลับเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดทุกเกาะเลยครับทุกคน แล้วแต่ละเกาะเนี่ยจุดเกิดก็ค่อนข้างหลายตำแหน่งด้วยนะ ไม่ใช่เกิดจุดเดียวตำแหน่งเดียวของเกาะนั้นนะทุกคน เกาะหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเกิดประมาณ สามสี่ ที่เลย แล้วก็มีโอกาสเกิดทุกเกาะ ซึ่งมันหาค่อนข้างยากครับ แล้วในการคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ potion แวมไพร์ได้คูณสอง ได้ฉายา แล้วถ้าทุกคนดวงดีมากๆนะครับ ทุกคนก็จะได้ไอเทมที่เป็นผ้าคลุมชิ้นนี้มาใช้งาน อย่างแรกเลยนะครับ มันสามารถตีดูดเลือดได้ทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มฮาคิสังเกตนะครับ อีกหนึ่งครั้ง บวกเลือดหนึ่งร้อย regen เลือดเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แล้วก็บวก damage ทุกอย่างนะครับ หมัดปืนผลปีศาจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมบอกเลยว่าผ้าคลุมชิ้นนี้หรือว่าปลอกคออันเนี้ยก็คือถ้าใครเล่นคู่กับเผ่าแวมไพร์นะ คือมันโคตรโหดอะเพราะว่าเผ่าแวมไพร์ก็ดูดเลือด ผ้าคลุมอันนี้ก็ดูดเลือดครับ ก็คือดูดเลือดแรงมาก แถม regen เลือดเร็วด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ก็คือมันดูดเลือดอยู่แล้วอะ มันยัง regen เลือดเร็วอีกอะทุกคนครับ เออ คิดดู แล้วเผ่าแวมไพร์เนี่ย ถ้าเป็นกลางคืนนะ มันก็จะ regen เลือดเร็วเพิ่มขึ้นไปอีก คือแบบ คือมันเป็นไอเทมที่เกิดมาคู่กับเผ่าแวมไพร์จริงๆเลยครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าใครได้มาเนี่ยโชคดีมากๆ แล้วมันก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างหายากมากๆด้วยเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวประดับทั้งหมด ห้า ชิ้นหรือเปล่า อ่า น่าจะ ห้า ชิ้นครับทุกคน ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย